ISUZU D-MAX สีเทาหล่อๆ ลงแม็กมาให้แล้วปี ยี่สิบ งวดผ่อนเริ่มต้นเพียงเท่าไหร่ครับ
เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ
คุ้มค่าลงตัวสวยแน่นอนครับผม
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got
สวัสดีครับ ผมปลื้มนะครับ จากปุ๋มรถสวยยูสคาร์พบกับ
น้องจินนี่ค่ะ
อีกแล้วนะครับ เป็นเทปที่สองเนาะจินนี่ยังอยู่เพราะว่ามันคือวันเดียวกัน <laughs> นะฮะวันนี้เราอยู่กับเจ้า ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ปี สองพันยี่สิบ ใหม่มากๆนะครับ ราคาค่าตัว ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้น
เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ
อ่ะความรู้สึกแรกตอนพี่ไม่อธิบายเราคิดว่ายังไงคันนี้
ความรู้สึกแรกนะคะ คันนี้เป็นสีเทาสวยดูดีนะคะ คันนี้ก็คือค่อนข้างที่จะหายากนะคะ แล้วก็ล้อคือเป็นสีทองแต่งมาให้ครบชุดนะคะ ลูกค้า คันนี้จะค่อนข้างที่แบบเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยค่ะ ลูกค้าจะไม่ดูเป็นวัยรุ่นจนเกินไปนะคะ
อืม
สวยมากค่ะคันนี้
ครับผมก็ในส่วนของชุดแต่งเนาะตรงนี้ก็เป็นไฟเขาเรียกว่า แอล อี ดี เต็มระบบเลยโปรเจคเตอร์เนาะตัดหมอกมีมาให้ด้านหน้าอย่างที่น้องเขาบอกเป็นโครเมียมสีสันอาจจะไม่ได้เร้าใจแต่ถามว่าใช้งานได้หลากหลายโอกาสไหม
ใช่
แน่นอนว่าหลากหลายโอกาสไม่ว่าคุณจะไปคุยงานคุณจะเป็นรถครอบครัวคุณจะไปเที่ยวนะครับหรือใช้กลางวันใช้กลางคืนสีเนี้ยคือปลอดภัยแน่นอนตอนกลางคืนเนาะแล้วกลางวันก็คือดูสวยเขาเรียกว่าเรียบๆแต่ดูได้ยาวๆนะครับกระจังหน้ามาเป็นโครเมียมแต่แอบแต่งมาให้หน่อยเป็นสีไทเทเนียมตรงเปาะป้ายทะเบียนนะครับมาซุ้มล้อเดี๋ยวพาน้องจินนี่ดูอีกตัวนี้ก็อย่างที่น้องบอกนะครับก็จะเป็นล้อทองหัวน็อตแดงตรงนี้ก็ใส่ยางใหม่มาให้เลยก็สวยมากๆนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับใครชอบรถที่เป็นผู้ใหญ่หน่อยแต่มีอะไรความมีการแต่งขึ้นมาก็ก็สวยรหัส
ใช่ ใช่
Space Cab อยู่ตรงนี้กระจกเป็น two-tone อย่างเห็นได้ชัดนะจะเป็นสีเทากับตัวรถและก็สีดำเนาะไฟเลี้ยวเป็น sequential นะครับที่จะประตูเป็น D-Max เข้ามาซุ้มล้อหลังมาแบบนี้ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายของตัวรถนี่นะครับตรงมือน้องจินนี่เลยนะครับฝาถังน้ำมันประมาณนี้แต่คันนี้แม็กไรเดอร์ใหม่มากๆนะลองดูดิว่ามันยังเป็นสภาพมันใช้งานได้อยู่เลยและที่บอกไฟท้ายไม่ใช่แดงทับทิมโรงงานแล้วเนาะเป็นไฟท้ายแบบรุ่นใหม่นะครับก็เป็นสามเฉดสีให้เลือกเนาะเป็นโครเมียมเป็นสีแดงเป็นสีดำประมาณนี้กล้องมองหลังมีมาให้เหมือนกันกันชนหลังมีมาให้เหมือนกันคันนี้ประมาณเก้าเต็มสิบนะครับอาจจะไม่ได้ดูซิ่งดูเฟี้ยวดูวัยรุ่นแต่เป็นผู้ใหญ่และมองได้นานนะครับก็ใช้งานได้หลากหลายโอกาสเนาะประมาณนี้ก็ใครหารถครอบครัวใช้หรือหารถใช้งานที่คิดว่ากลางวันกลางคืนไปได้ทุกสถานการณ์คันนี้ตอบโจทย์มากไปนั่งดูภายในกันครับภายในเป็นไงบ้างความรู้สึกเรา
ใช่ ใช่ ภายในความรู้สึกแรกนะคะ รู้สึกว่าแบบสวยดูดีไม่แต่งจนเกินไปนะคะ ไปได้ทุกโอกาส
เนาะก็ประมาณนี้คือจะบอกว่ามันเป็นหก speed นั่นแหละแล้วก็ฟังก์ชันอะไรก็คือใช้งานได้หมดไม่ว่าจะเป็น multifunction เนาะการรับสายนะครับการเปลี่ยนเพลงการเพิ่มเสียงทำได้จากมือถือจอนะครับเป็น touch screen โรงงานเนาะต่อมือถือได้หมดเลยนะครับการเปิดปิดทุกอย่างนะครับใช้ได้ไฟห้องโดยสารนะครับใช้ได้ทุกดวงนี่ยังห่ออยู่เลยยังใหม่อยู่เลยแล้วก็บอกเป็นทรงสปอร์ตสีดำคือมันจะไม่ได้แบบเป็นดำแดงเหมือนพวก X Series นะแล้วก็ที่สำคัญคือราคาถูกลงมาด้วยอ่าแต่ก็สวยเรียบหรูเป็นผู้ใหญ่ฟังก์ชันครบๆเหมือนกันคันนี้ลองเปิด cab ลองนั่งดูเป็นยังไงไปดูกันครับมาครับข้างในเป็นยังไงต่างกับพวก X Series ยังไง
ต่างค่ะ ก็คือเบาะเนี่ยจะนุ่มแล้วก็รับกับก้นแล้วก็รับกับขาเรานะคะ
อืมคือพูดง่ายๆว่ามันจะเน้นใช้งานมากกว่าสวยงาม
ใช่
เนาะการเปิดปิด cab ดูจากทางผมได้นะของน้องไม่ต้อง นะครับ เปิดปิดผลักเข้าผลักออกง่ายมากๆนะครับ ตรงนี้ก็หัวก็ค่อนข้างเหลือเยอะนะ
ใช่เหลือเยอะเลย
อ่านี่สูงกับ ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เป็นผู้หญิงนะครับ ก็ประมาณนี้ขาช่วงขาคือนั่งได้สบายๆ ก็คันนี้คือจะบอกว่ามันเน้นใช้งานเป็นหลัก
สบาย
แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานคือเท่ากันกับรถที่มันสวยๆนั่นแหละ แต่คันนี้ก็ดูเรียบหรูอีกแบบนึงสำคัญคือราคาถูกลงมาด้วยเนาะแล้วก็เป็นสีที่ใช้ได้หลากหลายโอกาส ออกได้ทุกอาชีพครับ อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะครับ อยู่ระยองซื้อได้ไหม
ซื้อได้ค่ะ
อ่าส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านดีไหมฮะ
ใช่ดีมาก
มีคนมาทำสัญญาให้ถึงหน้าบ้านไม่เก็บค่าใช้จ่ายดีไหม
ดีค่ะ
ถ้าจองรถศูนย์บาทดีไหม
ดี
ดีไปหมดนะครับ ฟรีค่าโอนค่าจัดภาษีพรบประกันภัย ฟรีค่าส่งรถ มีประกันฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดูแลนาน หนึ่ง ปี จัดเต็มให้มากๆ เอาง่ายๆว่าออกรถเนี่ยศูนย์บาทเลย ลูกค้าไม่ต้องไปจ่ายอะไรเพิ่ม อย่างล้อแม็ก บางเต็นท์ไปเก็บลูกค้า ลูกค้าเพิ่มล้อแม็กไหม สองหมื่นห้าพัน เราไม่ทำครับ เพราะว่าเราทำให้ลูกค้าแล้วมันจบเลย คือลูกค้ารับรถคือจบเลย ตรงนี้เราขายออนไลน์ทั่วประเทศ ไม่ต้องห่วงว่าอยู่นราธิวาสซื้อได้ไหมเชียงใหม่ซื้อได้ไหมภูเก็ตลำปางอุบลนะครับ หรือว่ากรุงเทพมหานครปริมณฑลซื้อได้ทุกจังหวัดนะครับ เรามีเจ้าหน้าที่ไปทำสัญญาถึงที่เลยนะครับ คันนี้ก็สวยน่าใช้ เดี๋ยวให้จินนี่สรุปว่าน่าใช้ยังไงไปดูกันครับ
สำหรับรถคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ เป็นรถที่ปีใหม่มากนะคะ ปี ยี่สิบ ค่ะ ตัวนี้นะคะใช้งานได้หลากหลายโอกาส เพราะว่าสีเทาเนี่ยสวยดูดี แล้วก็ไปได้ทุกงานเลยค่ะ
ครับก็อย่างที่น้องบอกเนาะสีเทาเนี่ยก็คือว่ากลางวันเนี่ยก็ดูกลืนๆดูดีกลางคืนเนี่ยก็คือไม่ดำไม่มืด
ใช่
ไม่อันตรายเนาะแล้วก็ฟังก์ชันระบบจัดเต็มใช้งานได้หลากหลายโอกาสเลยไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งที่ดูเป็นผู้ใหญ่ล้อเนี่ยแม็กแต่งที่แต่งมาให้เนาะฟังก์ชันข้างในไม่ได้แพ้ของ X Series นะมีทุกอย่างเหมือนกันแค่ไม่ได้มีลวดลายนะครับให้ความเรียบหรูดูแพงหรือเป็น luxury นั่นเองกับงวดผ่อนที่หล่นลงมาจาก แปดพัน กว่าบาทเหลือ เจ็ดพัน
เจ็ดพันห้าร้อยบาทค่ะ
ห้าร้อยบาทแล้วเงื่อนไขเดียวกันครับทุกคนฟรีทุกค่าใช้จ่ายออกได้ทุกอาชีพนะครับฟรีดาวน์ฟรีจองรถสนใจโทร ศูนย์ แปด สาม หก ห้า สอง เก้า สี่ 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 รถเก๋งก็มีอีกเพียบนะจินนี่แล้วก็กระบะนี่มีหลากหลายแบรนด์เลย โตโยต้านิสสันทุกอย่างมีหมดสต็อกกว่า หกสิบ กว่าคันเกือบ เจ็ดสิบ แล้วนะครับอยู่ที่ศรีสะเกษอยู่จังหวัดไหนก็ซื้อได้ถูกไหม
ใช่
อ่ามีค่าจองไหม
ไม่มีค่ะ
เงินดาวน์ไม่มีทุกอย่างฟรีใครสนใจนะครับ
ไม่มี
ศูนย์ แปด สาม หก ห้า สอง เก้า สี่ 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 คันนี้ผมกับจินนี่ confirm ครับ
Up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.